ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ถ้ามีพรรคการเมืองที่มาแบบใจเกินร้อยเนี่ยทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนจริงๆ อุดมการณ์ถึงนโยบายแผนงานต่างๆ พร้อมเนี่ยนะ คนก็พร้อมชนิดคุณภาพคับพรรคเนี่ยนะครับ แล้วก็มั่นใจเต็มร้อยว่าจะทำให้ประเทศเจริญขึ้นได้ ท่านจะเอาไหม ถามกันชัดๆแบบนี้ ท่านจะเอาไหม ผมกำลังจะพูดถึงพรรคประชาชนครับ ที่เพิ่งจะจัดแถลงใหญ่เปิดวิสัยทัศน์รัฐบาลพรรคประชาชน แล้วก็มีการเปิดตัวทีมบริหารชุดใหญ่กัน เมื่อสักไม่กี่คลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะ ย้อนไปสัก สองสาม คลิปเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ชื่อคลิปส้มของจริงเนี่ย อันนั้นเนี่ยผมได้ทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับพรรคส้มที่เอ้ยพรรคประชาชนเนี่ยที่เขามีการเปิดตัวคนที่จะมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลนี่นะ สี่ด้านสี่คนเนี่ยนั่นก็ท่านลองไปย้อนดูนะ ซึ่งจะมีการพูดถึงการที่จะเตรียมเปิดนโยบายต่างๆอะไรด้วยเนี่ยนะครับ เขาพูดถึงเบื้องหลังที่มาของนโยบายที่มาจากการเตรียมงานกลั่นกรองมาจากผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆกว่าร้อยคนที่มาร่วมกันทำแล้วก็ทำเป็นเป็นพิมพ์ออกมาเป็นเล่มเลย Thailand Blueprint เนี่ยนะ ผมจะไม่ย้อนไปตรงนั้นนะ ท่านไปดูเองนะครับ ในคลิปที่มีชื่อปกว่าส้มของจริงประมาณนั้นนี่นะครับ ทีนี้ที่จะมาให้ดูตรงนี้เนี่ย มันก็มาจากงานวันที่ส้มก็เปิดตัวเนี่ยนะ ผมอยากพูดถึงพรรคประชาชนหรือพรรคส้ม เพราะว่างานที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาที่สามย่านมิตรทาวน์เนี่ยเป็นการแถลงใหญ่และเปิดตัวทีมบริหารชุดใหญ่เลยที่จะมาเป็นทีมบริหารรัฐบาลประชาชนนี่นะครับ ผมไม่ลงรายละเอียดนะครับ เพราะมันเยอะมาก แต่ว่าผมจะยกไฮไลท์บางส่วนนะครับ ที่หัวหน้าพรรคประชาชนณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิพูดเนี่ยนะ แล้วตอนท้ายผมจะมีที่ธนาธรพูด แต่ธนาธรเนี่ยไม่ได้พูดในงานนี้นะ ธนาธรไปพูดที่ชลบุรี ธนาธรธนาธรพูดถึงเรื่องว่าทำไมพรรคประชาชนต้องเปิดตัวทีมบริหารเนี่ยนะ เดี๋ยวผมไล่อันนี้ให้ดูก่อนดีกว่า ที่เราเห็นอยู่บนหน้าปกนี่เป็นหัวหน้าเท้งนะฮะ เท้งก็พูดวันนั้นเนี่ยนะ ไฮไลท์ที่เท้งพูดเนี่ย อย่างส่วนมันจะมีอยู่ประมาณสาม สามช่วงที่เป็นไฮไลท์ที่ผมจะยกมาให้ให้ฟังเนี่ยนะ เพื่อให้ท่านได้เห็นภาพว่าที่เขาแถลงวันนั้นเนี่ย มันมีสาระสำคัญอะไรยังไงบ้างนี่นะ เท้งณัฐพงษ์เขาบอกอย่างนี้ครับ เขาบอกว่ารัฐบาลประชาชน รัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่การกาให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมนะแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คือเวลาในการตั้งรัฐบาลประชาชนตั้งรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลง นี่คือแมสเสจหรือว่าสาระข้อความสิ่งที่ เท้งพยายามบอกกับคนไทยนี่นะ แล้วก็ตอนหนึ่งเท้งก็บอกว่ารัฐบาลประชาชนอันนี้ผมผมยกมาท่านสามารถที่ไปดูรายละเอียดในเพจในเพจ Facebook ของณัฐพลเรืองปัญญาวุฒิได้นี่นะ แล้วอีกตอนหนึ่งเท้งก็บอกว่ารัฐบาลประชาชนคือการทำงานแบบใหม่ และนโยบายแบบใหม่ นะฮะ บนวิธีคิดใหม่ในการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อพาประเทศไทยก้าวพ้นวิกฤตทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมอย่างเป็นระบบและยั่งยืน อันนี้คือ สาระสำคัญนะ แล้วเท้งยังบอกอีกว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้เมื่อโครงสร้างการทำงานทีมบริหาร และนโยบายถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ ประชาชนอย่างแท้จริงไม่ยึดติดกับกรอบแบบเดิมๆในอดีตนี่ ตรงนี้คือสิ่งที่ ที่ผม ใช้ ข้อความบนหน้าคลิปว่า สร้างการเมืองใหม่ เพราะว่าสิ่งที่พรรคประชาชนก็ทำมาตลอดพรรคตระกูลส้มและมาเป็นพรรคประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะครั้งนี้เนี่ยเขาก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆนี่อย่างการเปิดตัวทีมผู้บริหารเนี่ยเขาประกาศมาก่อนที่พรรคภูมิใจไทยจะเอาเอาคนใหม่ สองสาม คนมา มาประดับพรรคอยู่นี่นะฮะ แต่ว่าส้มนี่เขาประกาศว่าเขาจะเปิดตัวประมาณช่วงต้นๆมกราเนี่ยแล้วก็เขาเปิดตัวจริงๆเขาจัดงานใหญ่ แถลงแล้วก็มีการทำนโยบายเป็น Thailand Blueprint ออกมาด้วยนี่นะ ทีนี้ไอ้ตรงสาระสำคัญตรงนี้เนี่ยมันสำคัญที่ สะท้อนความเป็นมิติใหม่ของการเมืองไทยเท้งก็ยังพูด เพิ่มเติมก็คือเขียนก็เหมือนพูดนั่นแหละฮะ การเลือกตั้งครั้งนี้พอกันพอกันทีกับประโยคที่บอกว่า เลือกใคร ไปก็เหมือนกันเลือกใครไปก็เหมือนเดิม ผมยืนยันผมหมายถึงเท้งนะฮะ การเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่ใช่แค่ประโยคที่บอกว่า กาก้าวไกลหรือกาพรรคประชาชนแล้วประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิม แต่การเลือกตั้งครั้งนี้คือเวลาของการตั้งรัฐบาลประชาชนรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลง วันนี้หน้าที่ผมในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผมมีหน้าที่มาประกาศว่าเราพร้อมแล้วเจตจำนงทางการเมืองเราพร้อมแล้ว ทั้งทีมบริหาร ผมให้ดูภาพประกอบไปด้วยนี่นะ ทีมบริหาร นี่ ทั้งทีมบริหารบุคลากรที่มีความเหมาะสม เราพร้อมแล้ว ทั้งนโยบายและแผนการปฏิบัติงานที่ชัดเจน นี่ หลายๆท่านที่ได้กลิ่นความเจริญความเจริญนี้มันพัฒนาพร้อมกับสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ทุกท่าน ช่วยกันทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆถ้าทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ ทุกท่านที่อยู่ในประเทศไทยช่วยกันเป็นกังหันลมทำให้สาย ทำให้สายลมนี้มีพลัง มากขึ้น เรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่เท้งพูด ในวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาที่สามย่านมิตรทาวน์ซึ่งเป็นงานเปิดวิสัยทัศน์รัฐบาลพรรคประชาชนแล้วก็เปิด ทีม บริหารเนี่ยนะนี่ในส่วนของ หัวหน้าเท้งเมื่อกี้ผมให้ดู ทีมบริหารของเขาไปแล้วเนี่ยนะนี่นี่ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพที่ ในงานวันนั้นเนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะน่าจะเป็นทีมบริหารที่มากันครบหมดเลยเนี่ยนะและอีกภาพหนึ่งอันนี้ต้องขอบคุณ ค่ายมติชนนะครับอันนี้เป็นทีมบริหารรัฐบาลประชาชนที่รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่สิบไม่ใช่ประมาณละสี่สิบคนพอดีเนี่ยนะ ก็เป็นทีมบริหารรัฐบาลประชาชนที่เขา เปิดตัวจัดทีมมาเรียบร้อยเป็นบุคลากร ที่ เอาคนที่มีความรู้เฉพาะด้านไปบริหารที่ตรงกับงาน อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยแล้วก็เป็นการจัดคนที่จะมาเป็นทีมบริหารด้วยด้วยวิธีการแล้วก็รูปแบบ แนวคิดใหม่ที่ไม่เคยมีพรรคไหนทำมาก่อนถึงบอกว่านี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องใหญ่ ถึงอยากจะเอามาเล่าไงครับ ทีนี้มาดู มาดูว่า ผมอยากให้ดูอันนี้สักหน่อยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวปิดอันนี้ไปก่อนอยากให้ท่านดูอันนี้ นี่เดี๋ยวนะครับ เอ่อผมจะให้ท่านดู อันนี้อ่า อันนี้เนี่ยเป็น เป็นอันนี้ผมเอามาจากที่เปิดอยู่เนี่ยที่เปิดให้ท่านดูอยู่ตอนนี้เป็นเป็น Facebook พรรคประชาชนนะหรือว่า People's Party เขามีทำกราฟิก ทีมบริหาร แต่ละคนแต่ละคนที่พูดอะไรต่างๆนี่นะซึ่งในนั้นก็จะมี มีเท้งที่พูด พูดเปิด วันนั้นด้วยเดี๋ยวผมหารูปเท้งก่อน <laughs> มีเยอะท่านอย่าเพิ่งรำคาญนะครับเพราะภาพมันเยอะมากอันนี้ให้ดู นี่คือที่เท้งเป็นไฮไลท์ที่เท้งพูดในวันนั้นเนี่ยพอกันที่กับคำว่าเลือกใครไปก็เหมือนกันการเลือกตั้งครั้งนี้คือเวลาของการตั้งรัฐบาลพรรคประชาชน รัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงผมขอเชิญชวนมาร่วมกันสร้างรัฐบาลประชาชนด้วยกันนี่นะฮะก็เป็น ไฮไลท์ส่วนหนึ่งเอามาดู ไฮไลท์คนอื่นๆบ้าง นี่นะครับ ไฮไลท์คนอื่นๆ เอ่อ เดี๋ยวนะครับ นี่ สร้าง เศรษฐกิจใหม่เปลี่ยนปัญหาเป็นอุตสาหกรรมนี่ อิสริยะไพรีไพฤทธิ์ นี่มาดูคนอื่นเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันมีหลายคนมากเลยผมอันนี้ที่เป็นที่รู้จักกันดีเนี่ยดรอนุสรณ์ธรรมใจ แล้วก็เป็นดรอนุสรณ์ธรรมใจเนี่ยประวัติแกมายาวนาน <laughs> ผมอธิบายไม่หมดนะแกเป็น แกมาสายวิชาการด้วยแล้วก็เป็น ดรทางด้านเศรษฐศาสตร์เคยเป็นแคนดิเดตผู้ว่าแบงก์ชาติด้วยเนี่ยนะ ตอนนี้แกก็เป็นผู้สมัครสส แบบสสเขตของพรรคประชาชนนะครับ แล้วก็อยู่ในทีมที่จะมาบริหารรัฐบาล อนุสรณ์ธรรมใจบอกว่าหยุดเงินเทาซื้ออำนาจรัฐอันนี้ให้ดูตัวอย่างของ ภาพของคนที่มาเกี่ยวข้องอีกคนหนึ่งนี่ก็โด่งดังมากในแวดวงสายเทคนะฮะ ก็คือภาวุธพงษ์วิทยาพานุเนี่ยนะเปิดตลาดใหม่เปลี่ยนรัฐไทยด้วยพลังดิจิทัล อันนี้ก็ ภาวุธนี่อยู่ในผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนด้วยนะครับ ผมมีหลายคนมากเลย มัน เลือกไม่ถูกเยอะมากนี่อย่าง ณัฐยาบุญภักดีนี่ก็เป็น ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อด้วยแล้วก็เป็น แคนดิเดตไม่ใช่เป็นแคนดิเดตนะเป็นหนึ่งในทีมที่จะมาบริหารรัฐบาลด้วยเนี่ยนะระบบนิเวศที่ดีของเด็กคือการเติมทรัพยากร ไปที่ครอบครัวและชุมชนของเรา นะครับ มีอีกเยอะเลย อนุชาติพ่วงสำลีนี่ก็มาดูเรื่องการศึกษานะฮะการศึกษาใหม่ต้องตอบโจทย์เรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตโรงเรียนและมหาวิทยาลัยต้อง เปิดรั้วออกมา เป็นทหารก็มีครับ พลอากาศเอกภูริทัศน์จันแก้วสังคมที่มั่นคงต้องยืนอยู่บนหลักการที่ชัดเจน นี่ มีใครเอาทหารอีกสักคนหนึ่ง พลโทพงศกรรอดชมพูนี่เป็น ที่ปรึกษาภายนอก ประเทศจะปลอดภัยหากทหารเป็นทหารอาชีพอย่างแท้จริงนี่ทหารพูดเองนะครับ เพราะฉะนั้น พรรคส้มพรรคตระกูลส้มเนี่ยนะพรรคประชาชนเขาก็ไม่ใช่ว่า คือเขาไม่ได้บอกว่า เขาไม่เอาทหารนะใครอย่าไปบิดเบือน ข้อมูลตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่าเขาต้องการให้ทหารเนี่ยอยู่บนหลักการที่ถูกต้อง ไม่ใช่ มายึดอำนาจรัฐประหาร หรือว่าไปทำธุรกิจนอกลู่นอกทางซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่ทหารนะครับ ให้ดูประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ ณัฐพงษ์ ปิดท้ายด้วยภาพของณัฐพงษ์นะครับ สร้างประเทศที่เป็นของคนไทยทุกคนนี่ เป็นไฮไลท์เป็น wording เป็นข้อความที่ พรรคประชาชนต้องการที่จะสื่อ ผม ยกภาพนี่ผมไม่ลงรายละเอียดอะไรต่างๆแต่ว่า ต้องการที่จะเอาไฮไลท์ต่างๆหรือภาพ บางส่วนมาให้ท่านได้เห็นบรรยากาศ การเปิด จัดงานใหญ่แถลงใหญ่เมื่อวันที่สิบเอ็ดเปิดวิสัยทัศน์รัฐบาลพรรคประชาชนเปิดตัวทีมบริหาร ทั้งชุดชุดใหญ่เลยนะเพื่อตรงนี้เพื่อมาสะท้อนให้ท่านเห็นว่า นี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในแวดวงการเมืองไทยนี่คือสิ่งใหม่ เขาเตรียมความพร้อมทุกคือท่านเคยเห็นไหมครับพรรคการเมืองที่เตรียมความพร้อมแล้วก็เปิด เปิดทุกอย่างให้ประชาชนเห็นเพื่อที่จะให้ประชาชนตัดสินใจว่า ทำมาอย่างพร้อมอย่างดีขนาดนี้ทั้งนโยบายทั้งตัวบุคคลคุณภาพที่จะมาเป็นทีมบริหารประเทศนี้เนี่ย เปิดให้ท่านดูกันอย่างจะๆเลยแล้วมีประวัติชัดเจนครบถ้วนหมดทุกคนให้ท่านเห็นหมดเลยว่า พรรคประชาชน มีอะไรมีดีอะไรที่จะมาบริหารประเทศนี้เนี่ย ซึ่งพรรคอื่นไม่เคยมีใครทำไม่เคยมีใครทำเลยพรรคภูมิใจไทยก็แค่เอามาสองสามคนก็เอามาประดับ ก็ก็คือคือไม่ไม่ไม่เชิงประดับนะเดี๋ยวผมอาจจะพูดดูเหมือนไป ไปว่าเขาหรือเปล่าคือสองสามคนนั่นแหละมีฝีมือจริง แต่ว่าโดยเนื้อแท้ของภูมิใจไทยเนี่ยนะเขา เขาไม่ได้เป็นพรรคที่มีมืออาชีพแบบนั้นแต่ว่าเขาก็จำเป็นต้องเอาสองสามคนนั้นเข้ามาเพื่อ นอกจากเพื่อให้มาแสดงฝีมือให้มาทำงานจริงๆแล้วเนี่ยมันมันกลายเป็น ตัวไปเชิดหน้าชูตาให้เขาแต่ว่ามันไม่ใช่ มาแบบจัดเต็มทั้ง ทั้งทีมทั้งพรรคทั้งหมดแบบที่พรรคประชาชนเขาทำแต่พรรคประชาชนนี่เขาจัดมาทั้งคนนอกคนในเนี่ยนะ มาแบบชุดเต็มแล้ว คือคุณภาพตรงงานที่จะไปทำคุณภาพความรู้ความเชี่ยวชาญตรงงานที่จะไปบริหารประเทศชาติ ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า put the right man on the right job เนี่ยนะใช้คนให้มันถูกกับงานเนี่ยพูดได้ง่าย ไม่ใช่แบบไอ้ระบบเก่า บ้านใหญ่บ้านนี้เจ้าพ่อบ้านนี้มีสสในมุ้งในสังกัดในซุ้มมาเจ็ดคนหรือแปดคนตามโควต้าได้รัฐมนตรีไปหนึ่งคนถ้าคุณเอาสสเข้ามาได้สิบหกยี่สิบคนคุณก็ได้รัฐมนตรีไปสองคนไอ้นั่นคือแบ่งตามโควต้าแต่พอเข้ามาบริหารงานแล้วก็ไหลไปตามสภาพ ไอ้นั่นก็พอทนนะฮะพอทนนะครับไม่ใช่ว่ายอมรับได้นะพอทนแต่หนักกว่านั้นคือเข้ามาโกงกินงบประมาณบ้านเมืองมาทุจริตอะไรต่างๆสารพัดเนี่ยนะประเทศไทยมันถึงไม่เจริญไปถึงไหนสักทีทั้งๆที่มีทรัพยากรมีบุคลากรที่มีความรู้เยอะแยะมากมายตอนนี้เวียดนามกำลังจะแซงเราไปแล้วเนี่ยนะ เราเรายัง เจริญสู้มาเลเซียกับสิงคโปร์ไม่ได้อยู่เพราะอะไรเพราะว่าการเมืองเรามันยัง ด้อยคุณภาพอยู่อย่างนี้รัฐธรรมนูญเรามันมันยังไม่ดีพอด้วยนั่นก็ส่วนหนึ่งนะที่สำคัญ ทีนี้ผมปิดท้ายคลิปนี้อย่างนี้ ตอกย้ำ เอ่อไปฟังคุณธนาธรพูดธนาธรนี่ต้องยอมรับว่าแกคือ คนสำคัญที่เป็นคนก่อตั้ง หนึ่งในสามคนที่ก่อตั้งพรรคมา เพราะฉะนั้นยังไงแกก็คือคนแต่ไม่ใช่คนสำคัญที่ก่อตั้งอย่างเดียวคือคนแบบธนาธรนี่ มีความรู้มีความสามารถมี ความคิดมีอุดมการณ์ แบบเข้มข้นจึงสร้างพรรคตระกูลส้มขึ้นมาได้เนี่ยนะธนาธรเขาพูดว่า อันนี้ผมเอามาจาก เพจ Facebook ของธนาธรนะฮะเดี๋ยวจะให้ดู เพจ Facebook ของธนาธรเนี่ย เดี๋ยวจะให้ท่านฟัง คือธนาธร ในในในตรงที่เขาโพสต์อันนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่เขา ไปพูดที่ชลบุรีวันที่สิบเอ็ดนั่นแหละแต่ว่าเขาไปดีเบตที่ชลบุรีนะ ถ้าจำไม่ผิดช่องสาม ทีวีช่องสามเป็นคนจัดขึ้นเนี่ยธนาธรก็ไปที่นั่นแต่ก็ตัดตอนหนึ่งออกมา โพสต์อยู่ใน Facebook ของธนาธร แล้วก็ก็เขียนแคปชั่นว่าทำไมพรรคประชาชนต้องเปิดตัวทีมบริหาร ไปฟัง ที่ธนาธรพูดกันดีกว่าครับ
สัจจะยังเป็นเรื่องสำคัญของการเมือง
อืม
นะครับ และ ผมคิดว่าที่ต้องประกาศไปแบบเมื่อกี้เนี่ยมันมันเพื่อแสดงให้เห็นกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่า เรา เห็นว่าการเมืองที่มันมีสัจจะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประชาชน
อืม
ยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่เพราะเรายอมให้นักการเมือง ไม่มีสัจจะแบบนี้ประเทศมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ครับ
นะครับดังนั้นเราอยากจะกอบกู้ศรัทธาของพรรคการเมืองของสภากลับมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนกลับมาเชื่อมั่นในระบบรัฐสภาอีกครั้งจะทำให้ประชาชนกลับมาเชื่อมั่นในระบบรัฐสภาอีกครั้งทำยังไงก็ต้องทำให้การเมืองมันมีความน่าเชื่อถือรักษาไว้ซึ่งสัจจะที่ให้กับประชาชนผมคิดว่าทีมบริหารของประเทศที่พรรคประชาชนเปิดมาวัตถุประสงค์มันอย่างนี้ครับมันมีสองอย่างหนึ่งแสดงให้พ่อแม่พี่น้องเห็นจริงๆว่าพรรคประชาชนพร้อม ว่าพรรคประชาชนมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถที่จะรับผิดชอบอนาคตของลูกหลานของคุณได้ นี่คือข้อแรก ข้อที่สองเราต้องการจะเปิดมิติการเมืองใหม่ เราเห็นว่า โควต้ารัฐมนตรีที่มาจากบ้านใหญ่ มีสสในมือแปดคนเก้าคนได้หนึ่งตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ย อันนี้มันควรจะจบได้แล้ว การขันสรรหาคัดสรรคนมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็น กระทรวงใดๆ
อืม
ควรมาจากคนที่มีความรู้ความสามารถ และผมเชื่อว่า จากทีมงานที่เรามีอยู่วันนี้ ถ้าเกิดว่าพรรคประชาชนได้มีโอกาสเข้าไปบริหารประเทศ ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน ผู้เชี่ยวชาญผู้มีความรู้ความสามารถในแต่ละด้าน จะผลักดันประเทศให้เจริญก้าวหน้ากว่านี้แน่นอนครับ สัจจะยังเป็นเรื่องสำคัญของการเมือง
อืม
ครับนี่แหละฮะธนาธรพูด ชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วก็หน้าตาธนาธรนี่เขาเป็นคนจริงจังนะ นี่คือ สิ่งที่ธนาธรไปพูดว่าทำไมคือเนื้อหาส่วนอื่นมันอาจจะมีปนมาด้วยเนี่ยนะแต่ว่า หลักๆที่ต้องการให้ท่านได้ เข้าใจสิ่งที่ธนาธรพูดก็คือว่าทำไมพรรคประชาชนต้องเปิดทีมบริหารเนี่ย เพราะต้องการที่จะทำการเมืองใหม่ ที่มี ผู้บริหารที่มีคุณภาพแล้วก็รับผิดชอบอนาคตของประเทศได้เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ผม เอามาให้ท่านได้ดูที่มันเป็น ไฮไลท์ไฮไลท์บางส่วนเนี่ยนะ เพื่ออยากจะบันทึกตรงนี้ไว้ด้วยแล้วก็อยากจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ที่ ไม่เคยมีพรรคไหนทำแบบนี้มาก่อนอันนี้คือสิ่งสำคัญ ที่อยากจะย้ำให้ทุกท่านได้ฟังเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นว่า พรรคประชาชนเนี่ยทำไมถึงได้รับความนิยมอย่างมากมายแม้แม้ที่ผ่านมาเนี่ยจะโดนต่อต้านอย่างหนัก จะโดนถูกกล่าวหาสารพัด เป็นพรรคที่มีแนวคิดล้มเจ้ามั่งอะไรมั่งในทั้งที่เขาไม่ได้มีแนวคิดล้มเจ้าเนี่ยแต่ว่ามีพยายามที่จะยัดเยียดข้อกล่าวหาเพราะว่า แนวทางของพรรคส้มเนี่ยพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลมาพรรคประชาชนเนี่ยแต่เขา เขามีแนวคิดที่ ไม่เอาทุนผูกขาด แล้วต้องการปฏิรูปกองทัพให้เป็นกองทัพของของ เป็นทหารอาชีพจริงๆเป็นทหารของประชาชนของประเทศจริงๆเนี่ยนะไม่ใช่ทหาร ที่ไปเล่นการเมืองไปรัฐประหารหรือว่าไปทำธุรกิจเอาผลประโยชน์เข้าพวกเข้าพ้องเข้าตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่เป็นแนวทางที่มันอาจจะไปขัดกับกลุ่มอิทธิพลอำนาจเก่า พอเป็นแบบเนี้ยก็เลยถูกต่อต้าน แล้วก็ใส่ความใส่ร้ายสารพัดนี่นะ ผมก็เลยอยากจะมา เล่าตรงนี้ เป็นสื่อหนึ่งที่ที่อยากจะบอกตรงนี้เพราะว่า ถ้าถามว่าประเด็นที่พรรคประชาชนเปิดตัวเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญไหมประเด็นสำคัญ สื่ออื่นอาจจะไม่เล่นเท่าไหร่เขาอาจจะ คิดอะไรของเขาอยู่ผมก็ไม่รู้นี่นะ หรือว่าบางสื่อบางกลุ่มที่ไม่น่าจะเรียกว่าสื่อนี่นะก็พยายาม หาแง่มุมมาโจมตีมาด่าสารพัดนั้นก็ว่าไปเรื่องของเขาแต่ว่า สำหรับผมเนี่ย ถ้าผมมองว่าเขาเป็นพรรคที่ ตั้งใจและมีอุดมการณ์และชัดเจนที่สุด ที่ต้องการทำเพื่อ ประชาชนจริงๆเพื่อประเทศจริงๆเนี่ย ก็ต้อง ก็ต้องพูดความจริงกัน นะครับ นี่คือ Spotlight ยี่สิบสี่ กับผมพิศิษฐ์ แทนทิวแล้วเจอกันใหม่ครับ